นี่คือเครื่องบินรบ มิก ยี่สิบเอ็ด หนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในยุคสงครามเย็น ถูกออกแบบโดยมิโคยาน กูเลวิช ประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเครื่องบินรุ่นที่ทันสมัยที่สุดยังคงประจำการอยู่จนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ วันนี้เราอยู่กับเครื่องบิน มิก ยี่สิบเอ็ด รุ่น เอฟ สิบสาม เป็นรุ่นแรกของ สหภาพโซเวียตเลยที่เข้าประจำการเป็นเครื่องบินหลักนะ โดยเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงที่ผลิตมากที่สุด โดยมีการผลิตมามากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ลำ ผู้ใช้งานหลักเลยก็คือโซเวียตนั่นเองนะ จะมีของประเทศจีน สองพัน ลำเป็นชื่อรุ่น เจ เจ็ด เอาจริงมันก็คืออันเดียวกันนะ ก็คือ มิก ยี่สิบเอ็ด นี่แหละ โดยอาวุธประจำการไม่ใช่อาวุธประจำตัวของเราคือ ปืน สามสิบ มิลลิเมตร กระสุน หกสิบ นัด เรียกว่าน้อยโคตรๆนะ แล้วก็มีจรวด Air to Air สอง ลูก เป็น อาร์ สาม เอส หรือก็คือ เอ็ม ไนน์ บี ของฝั่ง อเมริกานะครับ จริงมันมันไม่มีให้ใช้นะ แต่ว่าที่ War Thunder บอกมาก็คือเครื่องบินลำนี้ ก่อนที่จะเข้าประจำการสายการผลิตเนี่ย ประมาณไม่กี่เดือนนะครับ มีเหตุการณ์เครื่องบินยิงกันตรง ช่องแคบไต้หวัน ครับ เครื่องบิน เอฟ แปดสิบหก ยิงใส่ เครื่องบิน มิก สิบเจ็ด ของทางจีน แล้วไม่ระเบิดนะครับ แล้วนักบินเอาเครื่องไปลงจอดได้ด้วย ทางฝั่งโซเวียตก็เลย ติดต่อจีนนะครับ ขอ จรวดที่ไม่ระเบิดนะครับ มา ก๊อปปี้ ก็เลยทำให้เราได้ใช้ missile Air to Air สำหรับเครื่อง มิก ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราลุยเลยแล้วกันนะ เครื่องลำนี้ เอาจริงแอบโหดอยู่ บี อาร์ เก้าจุดสาม เดี๋ยวลุยเลยแล้วกัน โอเคครับ เราเจอห้องเรียบร้อยแล้ว เอาจริงก็หานานเอาเรื่อง หาประมาณ ห้า นาที เดี๋ยวผมจะเล่น มิก ยี่สิบเอ็ด ไต่ขอบแมปแล้วกัน เล่นแบบบินต่ำนะ เพราะว่าเครื่องเราไม่มี flare ไม่มีชาร์จ เข้าปะทะตรงๆไม่ได้ โดน missile ลุมยิงแน่นอน เดี๋ยวเราบินทางขวาแล้วกันนะ เล่นไต่ขอบ map รอเข้าปะทะแนวสอง ให้เพื่อน เข้าระยะนะ ให้เพื่อนเข้าปะทะก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโฉบมาช่วยเพื่อน จุดเด่นของเครื่องเรานะ คือ max speed เลย ความเร็วเยอะ เอาจริงเครื่องเราก็เลี้ยวไวอยู่นะ แต่ว่าเลี้ยวปุ๊บเนี่ย ความเร็วตกแน่นอน เครื่องยนต์ช้าด้วย เราจะเลี้ยวมั่วๆไม่ได้ ถ้าไปเลี้ยวกลางดงนี่คือไม่รอดแน่นอน แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่อาจจะได้อยู่ โอเคเพื่อนเหมือนจะเข้าไปท้าแล้ว มีข้างบนด้วย ต้องเล็งไอ้พวกที่มัน จรวดโหดๆนะ เราไม่มี flare โอ้ยสามแปดตีไม่ได้แล้ว ไอ้นี่ให้มันเข้าหลังไม่ได้นะ จรวดแม่งโหดมาก เราเลี้ยวสู้เลย เครื่องนี้มันเลี้ยวช้า จรวดยิง โอเค ได้ไหม นี่ได้อยู่ ได้มาหนึ่งคิวครับ ยักษ์สามแปด ถ้าเราโดนไอ้ลำเมื่อกี้เนี่ยเข้าหลังนี่จบเลย จรวด อาร์ หกสิบ นี่โกงมาก เรทนี้แถมเป็น top tier ด้วย ฝั่งนู้นดูน้อยๆนะ อาจจะมีคนเล่นคอมแมป ทิ้งระเบิดหรือเปล่า เห็นและลำนึง บินซะสูงเลย คิว ห้า อันนี้เป็นมิก มิกสิบเก้าเนาะ น่าใช่ ถ้าผมจำไม่ผิด เปิดเบรกหน่อย โอ้มันทิ้งระเบิด นี่เลยมิสไซล์ สีโดน เรียบร้อย สี เรียบร้อย นัดเดียวไปเลย ปืนแรงมาก โอเค ได้มาสามคิวนะ รอบนี้ ปืนแม่งยิงยากโคตรๆเดี๋ยวเราเล่นเหมือนเดิมเลย ไต่คอมแมปนะ โอเคนะ ฝั่งเราเหมือนจะไม่มีใคร ฝั่งนู้นมีแฟนทอมด้วย อยู่โดดๆเลย เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราลำนี้ก่อน ลำนี้อยู่ใกล้นะ เอ เจ็ด ดี คุ้นๆ โอเค เป็นกลยิงแล้วกัน เครื่องมันช้าอยู่ สี สีได้มาคิวหนึ่ง เฮ้ปืนกลยิงไป โดนทีก็ตัวแตกนะ สามสิบมิล แรงโคตร โอเคเหลือคนเดียวในทีมผมว่า ไม่น่ารอดแล้วแหละ เอาจริงก็จบคลิปเลยก็ได้มั้งเนี่ย เพราะว่าน่าจะจบแล้วแหละ ฝั่งโน้นมาแล้วนะ โอเค What the fuck เฮ้ยโอเคเราดวงดีอยู่ หลบได้นะ สู้เจ็ด สองลูกเลย ตามไม่ทัน สองเครื่องยนต์นะ ซายยิงแล้ว เตยิง โอ้โห ไม่ทันสภาพ โดน เอ เอ ยิง โอเคแล้วไม่เป็นไร ยังไงก็แพ้อยู่แหละ โอเคก็จบประมาณนี้เลยแล้วกัน สำหรับ มิก ยี่สิบเอ็ด นะ ก็เล่นยากเอาเรื่องหลังจากไม่ได้เล่น War Thunder นาน โอเคครับ ใครอยากให้เล่นเครื่องบินอะไรหรือว่ารถถังคันไหนก็คอมเมนต์บอกได้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว มิก ยี่สิบเอ็ด เอฟ สิบสาม